เร็ว
ก็นำนักเรียนลงมาที่โรงอาหารได้เลย
กินข้าวเยอะๆวันนี้วันแรก
นะครับส่วนนักเรียนชั้นอื่น นะครับตั้งแต่ป
วันแรกของวันเปิดเทอมอ่ะ
.3 ขอให้มาตั้งแถว ที่สนามด้านหน้า
เอาวันแรกกินเยอะๆนี่วันนี้
ขอบคุณครับ
วันแรกของอาหารกลางวันมื้อแรกเปิดเทอมวันนี้
กินคำใหญ่ๆเลยเก่งมาก
กินเยอะๆลูกเยอะๆวันนี้วันเปิดเทอมวันแรกเลย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม เอาอร่อยเยี่ยมเลยนะกินเยอะๆเลยลูกเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้ว อร่อยไหมครับอร่อยไหมลูกโอ้เยี่ยมเลยเก่งมากกินเยอะๆกินเยอะๆ
เข้ากล้อง
วันนี้วันเปิดเทอมวันแรกนะครับ วันนี้เด็กกินข้าวรับประทานอาหารกลางวันอยู่ โรงเรียนพญามนธาตุราชศรีพิจิตรทานเยอะๆลูกทานเยอะๆ
ใครไม่กินแตงโมให้เพื่อนนะลูกนะกินแตงโม
ไหน
ข้าวหอม อร่อยไหมคะข้าวหอม
อร่อยไหมลูกโอ้กินแตงโมด้วย